มาเรื่องเลยครับเพื่อนๆล่าสุดนะครับธนาคารกลางหลายประเทศเนี่ยกำลังเคลื่อนไหวด้านทองคำกันอย่างเงียบๆครับอินเดียครับมีรายงานว่าทำการย้ายทองคำกลับประเทศของตัวเองเนี่ยฮะเรียกว่าบินไปขนทองคำแท่งหนักกว่าหนึ่งร้อยตันออกจากห้องนิรภัยที่อังกฤษกันเลยทีเดียวทำไมถึงเกิดขึ้นแบบนั้นความไม่ไว้วางใจกันมันลุกลามขึ้นขนาดนี้แล้วหรือเปล่าเดี๋ยวคิดเล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold. Said we love.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับเพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับรวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้นดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีกหกเดือนข้างหน้าอีกสามปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ชวนคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของการโยกย้ายทองคำครั้งใหญ่ของธนาคารกลางทั่วโลกครับซึ่งหลายคนรู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยธนาคารกลางก็มีการกักตุนทองคำมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับท่ามกลางราคาทองคำเนี่ย all time high อย่างแล้ว all time high อีกนะฮะวันนี้เนี่ยก็อยู่ประมาณ สี่พัน ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์และมีการย่อลงมาเก็บพลังเล็กน้อยจากจุดสูงสุดที่ประมาณ สี่พันสามร้อย ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับตัวการสำคัญเนี่ยคือธนาคารกลางครับที่เก็บทองคำกันอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะสามปีหลังเนี่ยเก็บทองคำไปกว่า สามพันสองร้อย ตันครับและในวันนี้ที่คุยกันนะครับไม่ใช่แค่เรื่องของการเก็บทองคำของธนาคารกลางนะครับแต่ต้องพูดถึงว่าการโยกย้ายทองคำครั้งสำคัญของอินเดียต่างหากครับซึ่งอินเดียเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเป็นประเทศที่กำลังเล่นเกมการเมืองที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงชงชางก็ซิกเซ็กซี่อยู่ประเทศหนึ่งเลยนะครับคำถามคือเขาคิดอะไรอยู่เดี๋ยวคลิปหน้าฟังครับล่าสุดครับมีข่าวแล้วก็สื่อต่างประเทศอย่างเช่น Times of India นะครับแล้วก็ Reuters นะออกมากล่าวว่าธนาคารกลางอินเดียนะครับหรือว่า อาร์ บี ไอ เนี่ยกำลังโยกย้ายทองคำหนักสิบตันครับกลับบ้านนะฮะอันนี้ถือว่าเป็นการโยกย้ายทองคำครั้งใหญ่ที่สุดในรอบสามสิบปีเลยนะครับก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญกับอินเดียมากๆนะครับการที่เขาขนทองคำหนักกว่าร้อยตันเนี่ยนะวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สะเทือนอารมณ์คนอินเดียมากๆเลยเพราะอะไรเพราะเรื่องนี้คือเรื่องตลกร้ายนะครับย้อนกลับไปเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วครับในปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งฮะตอนนั้นอินเดียเนี่ยเกือบจะล้มละลายครับเพราะว่าเศรษฐกิจพังเละเทะเลยประเทศของพวกเขาเลยนะครับไม่มีเงินตราต่างประเทศหรือว่าไม่มีเงินดอลลาร์เลยนะครับแม้แต่นิดเดียวคือไม่มีตังดอลลาร์แม้กระทั่งซื้อน้ำมันยังซื้อไม่ได้เลยนะครับสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยเรียกว่าบีบคั้นมากๆคำถามคือตอนนั้นอินเดียเนี่ยทำอย่างไรครับเขาเนี่ยครับต้องทำสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดครับก็คือการขนทองคำของตัวเองนี่นะครับส่งออกไปจำนำครับใช่ครับจำนำฮะเอาทองคำของตัวเองเนี่ยไปวางค้ำประกันไว้ที่ต่างประเทศนะครับรวมถึงธนาคารแห่งประเทศอังกฤษอีกด้วยหรือ Bank of England เพื่อเอามากู้เงินดอลลาร์มาพยุงประเทศนั่นเองอุปมาอุปไมยแบบนี้เขาว่าเหมือนกับคนทำธุรกิจแล้วก็เจ๊งนะครับไม่มีเงินจ่ายหนี้นะครับไม่มีเครดิตเหลือแล้วนะฮะสุดท้ายเนี่ยก็เอาสิ่งที่ตระกูลเหลืออยู่คือสร้อยคอทองคำของบรรพบุรุษเนี่ยเอาไปถอดเอาไปลงรับจำนำนั่นเองโอ้โหต้องบอกนี่คือความทรงจำที่เจ็บปวดและเป็นตราบาปในช่วงเวลาที่ล้มเหลวของอินเดียเลยก็ว่าได้ ซึ่งช่วงเวลานี้เนี่ยคนอินเดียไม่มีวันลืมเลยครับ แต่วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าอินเดียก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วเนาะ เวลาก็ผ่านมาก็ต้องสามสิบปีเลยนะครับ เศรษฐกิจของอินเดียเนี่ยเรียกว่าแข็งแกร่งเข้มแข็งมากๆ พวกเขาเนี่ยรวยร่ำรวยขึ้นเยอะครับ ดังนั้นการที่เขาขนทองหนึ่งร้อยตันกลับบ้านเนี่ยนะครับ มันจึงไม่ใช่แค่การย้ายของธรรมดาธรรมดาครับ แต่มันคือการประกาศอิสรภาพทางการเงินครับ มันคือการไถ่ถอนของรักของหวงนะครับกลับคืนสู่แผ่นดินแม่ครับ และคำถามคือว่าทำไมต้องเป็นตอนนี้ ทำไมต้องรีบย้ายมาด้วย และการขนย้ายทองคำเนี่ยไม่ใช่เรื่องเบาๆนะครับ โอ้โห มันร้อยตันมันหนักมาก เงินทุนมหาศาลต้องป้องกันต้องระวังภัยอะไรกันเยอะแยะ ซึ่งจริงๆการเก็บทองคำเอาไว้ที่ Bank of England หรือที่อเมริกาตรง Fort Knox เนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ common เป็นเรื่องทั่วไปที่ประเทศหลายๆประเทศเนี่ยก็เก็บทองคำเอาไว้ตรงนั้นเหมือนกัน เนื่องจากเราจะซื้อขายกันระหว่างประเทศก็ซื้อขายง่ายเพราะทองคำอยู่ที่เดียวกัน แค่เปลี่ยนจากห้องนี้ไปห้องนั้นประเทศนู้นไปประเทศนั้นมันง่ายครับ ง่ายกว่าเก็บที่เป็นตัวเองแล้วก็มาเทรดกันมันยากกว่า ก็ต้องบอกว่าเขาเนี่ยไม่อยากจะยกไปยกมานะครับ มันยากมันลำบากนะครับ การที่มีคนที่ไว้ใจได้เช่นอังกฤษเช่นอเมริกาเก็บเอาไว้ให้เนี่ยเฮ้ยมันสภาพคล่องดีกว่า แล้วก็น่าเชื่อถือกว่าเก็บที่บ้านตัวเองครับ คือต้องยอมรับนะครับว่าสถานการณ์ของการเมืองแต่ละประเทศเนี่ยมันไม่เหมือนกันครับ ถ้าวันหนึ่งเนี่ยรัฐบาลเกิดอาการฉ้อฉลขึ้นมา มีการรัฐประหารเปลี่ยนการปกครองโจรขึ้นมาเนี่ยเผลอๆอาจจะยึดทองคำไปเลยก็ได้นึกภาพออกไหมฮะงั้นการเก็บไว้ประเทศกลางเนี่ยเออเผลออาจจะดีกว่าเก็บตัวเองก็ได้นะ แต่วันนี้ครับทำไมอินเดียถึงต้องยอมแลกนะครับอิสระนะครับในการขนย้ายโยกย้าย หรือว่าเก็บที่ประเทศกลางความปลอดภัยกับการเก็บมาที่ตัวเองดีกว่า หรือว่าจะเกิดความเสี่ยงเกิดปัญหาอะไรที่เขาเนี่ยนะครับเกรงกลัวก็เป็นไปได้ ถึงแม้ว่าตามหน้าข่าวเนี่ยนะครับอินเดียจะให้ผลสวยๆนะว่าเออเก็บตรงนี้เพื่อกระจายความเสี่ยงนะครับไม่อยากฝากไข่ไว้ตะกร้าใบเดียวที่อังกฤษนะฮะหรือจะบอกว่าประหยัดค่าใช้จ่ายอะไรแบบนี้แต่จะบอกให้ครับพวกนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องขี้ประติ๋วครับถ้ามีคนเฝ้าทองคำร้อยตันให้ก็เออเสียตังค่าฝากเลยครับมันไม่ได้เยอะแยะอะไรฮะแต่สิ่งที่อินเดียกลัวหนึ่งครับก็คือกลัวโดนยึดนะครับฟังไม่ผิดครับก็คือโดนยึดครับต้องบอกจุดเปลี่ยนมันอยู่ที่สงครามยูเครนรัสเซียนะครับที่รัสเซียเนี่ยโดน sanction คว่ำบาตรและโดนยึดเงินกว่า สามแสนล้านดอลลาร์ครับอะไรที่เป็นทรัพย์สินของผูกติดกับดอลลาร์กับระบบ system อเมริกาเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงหมดครับและการที่แบบฝากทองคำไว้ในเครือข่ายของอังกฤษของอเมริกาเองเนี่ยนะครับมันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันครับทั้งที่แบบปฏิบัติเนี่ยเขาก็จะฝากที่ลอนดอนฝากไว้ที่นิวยอร์กกันอยู่แล้วนะครับเพราะมันง่ายสะดวกถูกไหมฮะแล้วเขาทำแบบนี้เนี่ยนานกันหลายสิบปีครับแต่ว่าตั้งแต่เหตุการณ์รัสเซียเนี่ยความเชื่อใจตรงนี้เนี่ยมันก็พังทลายลงนั่นเองนะครับโลกของเราเนี่ยเริ่มไม่ไว้ใจกันมากขึ้นนะครับต่างฝ่ายต่างมีนโยบายทางการเงินทางการคลังของตัวเองดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าไม่เอาตัวเองออกจากดอลลาร์ไม่กระจายความเสี่ยงดีๆเนี่ยทุกอย่างที่ต้องดำเนินนโยบายเนี่ยก็ต้องตามพี่ใหญ่อเมริกาหมดดังนั้นครับอินเดียผู้เดินเกมการเมืองที่ค่อนข้างเซ็กซี่ชงชางวิ่งคาบเส้นแบบเนี้ยเดี๋ยวย้ายไปจีบจีนทีย้ายไปจีบอเมริกาทีตะวันตกทีเล่นเกมสุ่มเสี่ยงแบบเนี้ย ทำให้ตัวเองต้องมีทางเลือกมี choice เยอะๆครับดังนั้นการเอาไปฝาก ทองคำไว้ที่ใครเอาไปที่ปากคอแมวฝากแมวก็ไปย่างอันเนี้ยไม่ work ครับดังนั้นอินเดียในการที่เขาเนี่ยเอาทองคำมาเก็บที่บ้านตัวเองครับก็การบ่งบอกในๆว่าฉันจะมี choice มากขึ้นนะฉันจะไม่ฝากความหวังไม่ฝากหัวใจของฉันกับเพื่อนบ้านแล้วนะฉันขอเอาตู้เงินตู้กุญแจตู้ทองเนี่ยกลับมาสู่บ้านตัวเองควบคุมชะตาของตัวเองครับแต่นะครับการทำแบบนี้อินเดียกำลังส่งสัญญาณไปให้ทั่วโลกนะครับประเทศอื่นๆที่อาจจะไม่ได้อยู่ฝั่งเดียวกับอเมริกาเต็มตัวนะครับหรือบางคนกำลังเป็นกลางๆเลือกข้างอยู่อย่างไทยเราอย่างเงี้ยก็กำลังชั่งใจอยู่เงี้ยครับก็ต้องระวังนะว่าการที่จะเอาหัวใจอย่างทองคำเนี่ยไปฝากไว้ที่อเมริกาเนี่ยมัน work ไหมหรือการที่มีเงินดอลลาร์นะครับอยู่ในระบบ system ของอเมริกาเนี่ยเฮ้ยมันเยอะไปหรือเปล่าอย่างเช่นกลุ่มประเทศเกิดใหม่กลุ่มบริกอะไรแบบนี้ก็ตื่นตระหนกกันหมดนะครับเพราะวันนี้เงินดอลลาร์เนี่ยไม่ใช่แค่ทรัพย์สินแล้วนะครับแต่มันคืออาวุธของอเมริกาครับมันเป็นอาวุธทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับที่พร้อมจะมาหั่นมาทำร้ายผู้ถือในทุกเมื่อคือถ้าวันหนึ่งเราเกิดทำตัวไม่น่ารักหรือไม่ถูกใจพี่ใหญ่แล้วเนี่ยแหมอันตรายครับดังนั้นสิ่งที่เป็นทรัพย์สินที่แท้จริงความมั่งคั่งที่แท้จริงของประเทศและเป็นกลางไม่ถูกปริ้นถูกพิมพ์ถูกยึดได้ก็เหลือแค่อย่างเดียวก็คือทองคำที่เป็นศัตรูคู่อริของดอลลาร์นะครับแล้ววันนี้ดอลลาร์เนี่ยเสื่อมค่าไปเยอะและคนก็ไม่อยากจะถือทองคำก็เลยดูดีขึ้นมาครับใครมีทองคำต้องเก็บรักษาอย่างดีอินเดียเลยก็เลยเอากลับไว้ที่บ้านของตัวเองมันถูกเรียกว่าเป็นเงินของพระเจ้าหรือว่า God's money นั่นเองและสิ่งที่อินเดียทำในการขนทองหนึ่งร้อยตันกลับบ้านนะครับนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับอินเดียเนี่ยค่อยๆลินกลับมาบ้านอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วแต่แค่รอบนี้เนี่ยมันค่อนข้างใหญ่ครับและนี่ทำให้เกิดเทรนด์ใหม่ขึ้นมาครับข้อมูลจากสภาทองคำโลกนะครับ World Gold Council เนี่ยบอกว่าสามปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยกำลังคลั่งซื้อทองคำอย่างหนักครับและซื้อสุทธิเนี่ยปีละกว่า หนึ่งพัน ตันนะครับและสูงสุดบริการสามปีซ้อนครับซึ่งแต่ว่าใครซื้อเยอะก็จีนโปแลนด์ตุรกีสิงคโปร์ฮะสังเกตไหมครับนี่คือกลุ่มประเทศตลาดเกิดใหม่หรือกลุ่มบริกทั้งนั้นเลยอินเดียเองก็เหมือนกันนะครับนอกจากจะย้ายทองคำหนึ่งร้อยตันแล้วนะฮะเขาเนี่ยยังมีการซื้อเพิ่มเรื่อยๆนะครับตอนนี้ในคลังเนี่ยนะครับมีประมาณแปดร้อยแปดสิบตันแล้วนะฮะและสำคัญคือสัดส่วนการเก็บทองคำเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะครับเมื่อก่อนนะครับในปีสองพันยี่สิบสองนะครับอินเดียนะเก็บทองคำไว้ที่บ้านตัวเองเนี่ยเพียงแค่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับที่เหลือเนี่ยฝากต่างประเทศเรียบวุฒครับแต่วันนี้ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับหลังจากการย้ายทยอยเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะฮะตอนนี้เนี่ยอินเดียมีทองคำเก็บไว้ที่บ้านตัวเองทะลุ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับเห็นภาพไหมครับตอนนี้เนี่ยอินเดียกำลังโยกย้ายทองคำของเขาเนี่ยกลับสู่ประเทศเขามากขึ้นและเป็นสิ่งเดียวกันกับเป็นเทรนด์นะครับที่หลายประเทศเนี่ยก็ย้ายทองคำออกมาจากระบบของอเมริกาครับบางคนถ้าเป็นเพื่อนจีนเขาก็ย้ายจากอเมริกาจากอังกฤษไปเก็บที่จีนก็มีเพราะจีนเองก็เปิดตัวเซี่ยงไฮ้ Exchange นะครับก็เป็นเหมือน Vault เป็นเหมือนคลังเก็บทองคำเนี่ยฮะที่เป็นตัวทางเลือกนะครับกับทาง Bank of England หรือว่าทาง Fort Knox ที่อเมริกาหรือบางคนอาจจะเลือกเก็บไว้ที่บ้านตัวเองเลยก็ได้เหมือนกันครับแต่เอาจริงๆถ้าประเทศไม่มั่นคงมากเนี่ยเก็บไว้ที่คนอื่นที่มั่นใจได้ก็ดีกว่านะครับแต่วันนี้ทุกคนเริ่มตื่นเลยนะครับว่าการฝากไว้ที่ระบบอเมริการะบบตะวันตกเนี่ยอาจจะไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้วครับเก็บไว้เองเก็บไว้ที่เพื่อนเนี่ยดีกว่าจะได้มีช้อยส์ทางการเมืองที่มากขึ้นนะครับ ปรากฏการณ์ de-dollarization เนี่ยการหนีตายจากดอลลาร์มันก็เริ่มที่ลุกลามมากขึ้นแล้ว แล้วเพื่อนคิดว่าถ้าเรามีทองคำจะเก็บไว้ที่บ้านตัวเอง หรือจะฝากไว้ที่อเมริกาดีก็เป็นบอกหน่อยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property นะครับขอเวลาหนึ่งวินาทีนะกดติดตามช่องนี้ให้ถึงหนึ่งล้าน sub ไปเลยครับและถ้าใครสนใจเรื่องของข้อมูลเชิงลึกนะครับอยากจะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยผมมีสัมมนาชื่อว่ามั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงครับก็เป็นสัมมนาสดสองวันนะเรียนวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามพฤศจิกายนครับถ้าใครชอบลงทุนอสังหาแบบว่าปล่อยเช่าใช้เครดิตกู้เงินนะครับต้องเหมาะกับคอร์สนี้ครับคือผมเนี่ยจะเน้นการสร้าง statement การทำ cash flow เป็นบวกการเอาค่าเช่ามาจ่ายค่าผ่อนได้ถือได้นานกว่าสะสมได้เยอะกว่าก็รวยมากกว่านั่นเองสนใจ add มาที่ LINE at Kim Property Live นะครับแคปหน้าจอนี้มาขอโปรขอส่วนลดกันได้ครับหรือถ้าใครอยากจะฟัง research ข้อมูลเชิงลึกนะครับก็กดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างตรงนี้ได้เลยครับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะสุดท้ายที่ได้กว่าก็เลยก่อนเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add LINE มาได้ที่ แอท คิม พร็อพเพอร์ตี้ ไลฟ์ นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
I met you in the summer when you left it was cold. Said we loved.